ราศีมีนทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับ กับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาราศีกันภายในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ให้ท่านได้รับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการที่เข้ามารับฟังเราจะได้ปฏิบัติตัวหรือว่าจะปฏิบัติตัวของเรานี้ให้ได้ทันเหตุการณ์เราจะได้รับรู้สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเราส่วนคำทำนายอันไหนที่ดีเราก็เปิดรับไว้สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีเรามาดูซิว่าภายในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเมื่อมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เรามาดูในเรื่องของการงานและชีวิตของท่านในช่วงนี้ในช่วงนี้ชีวิตของท่านนั้นก็จะดำเนินไปเรียกว่าไปเรื่อยๆเรามาดูในด้านของการงานชาวราศีมีนในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีความโดดเด่นอยู่บ้างจะเป็นเดือนที่เหมาะสม กับการหางาน <coughs> ถ้าหากว่าท่านจะหางานหรือว่าจะไปสมัครงานอะไร ในช่วงนี้คุณจะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ในช่วงของเดือนมีนาเมษายนนี้จะเหมาะกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดึงดูดหรือว่ามีดวงดาวดึงดูดให้กับลูกค้า นั้นเข้ามาติดต่อหรือว่ามาอุดหนุนท่านอีกมากมายทำให้การค้าขาย นั้นมีกำไรกำไรอย่างงดงาม ในด้านของโชคลาภเงินทองชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้จะมีการสะดุดในเรื่องของการเงินอาจจะมีบ้าง บางทีบางครั้งนั้นอาจจะไม่ค่อยดีบางทีชักหน้าไม่ถึงหลังในเรื่องของการเงินในช่วงนี้จะมีการสับเปลี่ยนหรือว่าจะมีการ ที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังการใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้ท่านต้องระวังไว้บ้าง จะเป็นการดี ต่อไปอีกระยะหนึ่งในเรื่องของการเงินนั้นจะดีขึ้น ในเมื่อดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นอยู่ในเกษตราธิบดีในช่วงนี้จะส่งผลดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินจะดีและจะมั่นคงสำหรับในด้านของโชคลาภช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีโชค จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหรือว่าบางคนก็ได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะได้มาจากทางไกลหรืออาจจะได้มาจากทาง ญาติพี่น้องหรือว่าจะมีคนนั้นจะมายื่นให้ตัวของท่านท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้คนรักคนใกล้ก็ดีไม่มีอะไรคอยเอาอกเอาใจท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาเพราะพูดจาแล้วจะมีคนนั้นนับหน้าถือตาสำหรับเนื้อคู่ของท่านนั้นก็จะมีความสุขอยู่กันตลอดไป ในเรื่องของการเงินการทองเรามาดูซิว่าในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ จะเป็นอย่างไรในเมื่อดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ ชาวราศีมีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงของเดือน เมษายนนั้นนับว่าในช่วงของวันที่หนึ่งจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้จะทำให้ชาว ราศีมีนนั้นมีความโดดเด่นเห็นได้ชัดเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำนั้นจะทำเป็นงานอะไรก็แล้วแต่จะมีผลดี จะมีคนให้การสนับสนุนท่านและจะมีชื่อเสียง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่โดดเด่น เรื่องการงานนั้นถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะได้ทางนั้นไม่ว่าจะเป็นของเล็กหรือจะเป็นของใหญ่ของใช้อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถ้าว่าท่านมีความต้องการก็จะมีความ สำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้นถ้าว่าท่านอยากได้ของ ที่เรียกว่ามีมูลค่าแพงๆก็สามารถทำได้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงของท่านจะดีอีกมากๆในช่วงของ วันที่สิบเอ็ดที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีน จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความโดดเด่นอีกมากมายเพราะว่าดาวพระพุธเข้ามาอยู่ในราศีของเรา ตัวของเรานั่นก็จะมีความสำเร็จอีกมากมายดวงชะตาจะมีความ โปร่งใสจะมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นด้วยบุญและวาสนานำพาให้ดวงของท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกมากมายบางคนนั้นอยู่บ้านเฉยๆก็มีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกก็ได้ในช่วงนี้บางคนนั้นได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านบางคนนั้น ทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่างานของท่านจะดีท่านจะมีเจ้านายให้การสนับสนุนและจะมีการเลื่อนตำแหน่ง และบางคนนั้นก็จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาเมษานี่ดวงของท่านนั้นจะดีอย่างหาอะไรมาเปรียบเทียบก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกยท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาโชคลาภนั้นก็จะดีจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน เพราะว่าในช่วงของเดือนเมษายนที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีน จึงทำให้กิจการของท่านนั้นมีความรุ่งโรจน์ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีมีคนให้กำลังใจและมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาให้กำลังใจและมาให้การสนับสนุนลงทุนของท่านดีจะทำอะไรก็จะมีกำไรกำไรต่อยอดขึ้นไปอีกเรื่อยๆในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นไปได้รอดและก็ไปได้ดีด้วย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนอันนี้ท่านจะไปเจอเจอเนื้อคู่โดยที่เรียกว่าบังเอิญหรืออาจจะมีคนชักโยงชักพาไปก็เป็นไปได้ท่านอาจจะมีแม่สื่อคอยดึงคอยเสนอให้ท่านไปพบกับเนื้อคู่ของท่าน เนื้อคู่ของท่านนั้นจะเป็นคนดีเป็นคนที่มีฐานะและจะเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นคนที่ดีเหมาะกับการที่จะนำครอบครัวไปสู่ความสุขความเจริญในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสี่ก่อนถึงสงกรานต์นี้ ในช่วงของวันที่สิบสี่ จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษนั้นอันนี้จะทำให้ดวงของท่านนั้นดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษนี้การเงินการทองของท่านนั้นในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงนี้อาจจะจ่ายโน่นจ่ายนี่สิ่งของในครัวเรือนหรือสิ่งของที่ท่านต้องใช้อันนี้ท่านจะต้องจ่ายเพราะว่ามันบางบางสิ่งบางอย่างนั้นมีการชำรุผุพัง หรืออาจจะมีการซ่อมแซมได้ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องใช้เงินมากอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้หรือว่าท่านประหยัดไว้ในช่วงของวันที่สิบสี่ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษชาวราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ยังมีจ่ายเพราะว่าในในช่วงนี้รายรับท่านก็ยังพอมีอยู่บ้างจีบจับอะไรทำอะไรหรือว่าจะไปพึ่งพาอาศัยใครก็ได้ในช่วงนี้ในในเรื่องของการเงินการทองถือว่าท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่ แต่ในเรื่องของการงานในท่านระวังไว้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังการงานอาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างจะไม่ลงตัว ทำอะไรก็จะติดขัดอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านทำแล้วต้องเอากลับมาทำอีกก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นก็จะชักหน้าไม่ถึงหลังอาจจะมีการสะดุดได้ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษ ในช่วงของวันที่สิบสี่ของเดือนเมษายนนี้อาจจะมีการขลุกขลักได้การสัญจรต่างๆหรือว่าการจะไปเที่ยวสงกรานต์นี้ท่านระวังแต่หากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการพูดการจาหรือในเรื่องของการที่เราไปสังสรรค์ให้ท่านระวังไว้ในช่วงสงกรานต์นี้ย่อมจะเกิดขึ้นได้ชาวราศีมีนในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดหรือ กับเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการพูดการจาการหยอกการล้ออาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าว่าเราไม่ได้ตั้งอกตั้งใจบางทีเราพูดอะไรไปเขาอาจจะคิดไปอีกอย่างหนึ่งจะทำให้เรานั้นต้องเสียเพื่อนเสียฝูงไปก็มีให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาหรืออีกอย่างหนึ่งอย่าใจร้อนทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆเอาไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมจะดีขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี